ต่อกันที่เรื่องราวที่ต้องบอกว่าดีต่อหัวใจนะครับเมื่อปรากฏว่ามีคู่รักชาวเยอรมันนั้นเขาก็มาท่องเที่ยวเมืองไทยครับแต่ว่าที่ไม่ธรรมดาคือเขาปั่นจักรยานมาครับ นี่ครับเห็นไกลๆนะครับใส่เสื้อกล้ามมีหมวกนี่แหละฮะคือภาพที่เราบันทึกได้เมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ครับโดยทีมข่าวเนี่ยไปพบกับชาวต่างชาติเป็นสามีภรรยากันทราบมาภายหลังว่าเป็นชาวเยอรมันนะครับคือเขาปั่นจักรยานมาตามถนนสาย 304 ช่วงหน้าอำเภอกบินทร์บุรีมุ่งหน้าไปครับทางอำเภอศรีมหาโพธิ์และยังพบว่าที่ท้ายรถจักรยานทั้งสองคันมีสัมภาระของใช้ส่วนตัวเนี่ยติดมาด้วยนะครับจากการสอบถามปรากฏว่าทั้งสองท่านคือบอกว่าชื่นชอบจริงๆสำหรับการปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวไปตามชาติต่างๆรอบโลกนะครับโดยการเลือกมาเที่ยวเมืองไทยครั้งนี้ก็บอกว่าเดินทางออกมาจากประเทศเยอรมันมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยคือจะผ่านประเทศต่างๆครับเช่นลาวกัมพูชาเวียดนามและเข้าสู่เมืองไทยเพื่อท่องเที่ยวหาประสบการณ์ตามเส้นทางที่ผ่านไปผ่านมานะครับ คำถามสำคัญคือว่าทำไมถึงเลือกมาเที่ยวที่เมืองไทยทั้งคู่บอกว่าก็เพราะว่าชื่นชอบคนไทยครับคือคนไทยเนี่ยมีจิตใจที่งดงามดีงามอีกทั้งเมืองไทยยังมีธรรมชาติที่สวยงามและที่สำคัญก็คือว่าอาหารไทยอร่อยมากราคาไม่แพงครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือนกดไลค์กดแชร์ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ